โอ้ มาดูสิว่า ทำอะไรกันครับ ทำไมถึงมี ผู้คนเยอะแยะขนาดนี้ <laughs> ถอยเด้อถอยเด้อ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องของเสี่ยโน่ครับโนนสังรถขุดโอ้พอพอนายกตัวนี้ครับเพิ่นมาเบิ่งงานครับ เปิด โครงการ เอ่อ เปิดทางระบายน้ำนะฮะ ลงหนองกกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้อง อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าผม ไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับเนื่องจาก คนขับรถเราอาจจะร้อนหน่อยๆ ร้อนบ่ไหลครับร้อนหน่อยๆ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องคอยติดตามตามติดใกล้ๆดูว่า ทำอะไรยังไงครับ ก็อย่าลืมครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตสถานการณ์ครับหน้างานการทำงาน ของโนนสังรถขุดครับเสี่ยโน่นะครับ มองไม่ค่อยชัดครับขยับเข้าไปอีกหน่อยนึง ยังล่ะไม่ยังล่ะ โอ้ย <laughs> ไฟมันรถตัวเดียวนึงเอ้ย
มันแพ้ปีนาซะ
<laughs> วิ่งไปครับเจออึ่งอึ่ง <laughs> บ้านพ่ออียังเถอะ ไปได้เที่ยวพ่ออึ่ง เอาครับผมหลายๆตัวร่วมกันกันอาจจะพ่อต้ม ตีนภูเก้าครับอึ่งเยอะพอสมควร บรรยากาศดีครับบรรยากาศตอนบ่ายวันนี้ อากาศดี แดดครับ ไม่รู้ว่าพายุออกไปหมดหรือยัง ยังอยู่กับเจ้าสองร้อยซีครับ รุ่นท็อปตัวนี้นะครับ เร็วแรงครับประหยัดน้ำมัน ต้องตัวนี้เลยครับผมราคาย่อมเยาสามล้านกว่าๆ ถ้าเป็นเงินสดก็คงน่าจะไม่ถึงนะครับ ความแกร่งความแข็งแรงของเขาก็ถือว่า พอสมควรนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับในยุคสมัยก่อน กับสมัยนี้ครับเพราะว่ามีการพัฒนา ด้วยวิศวกรต่างๆนะครับร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านปั๊ม ไฮดรอลิกแล้วก็เครื่องยนต์ อะ อยู่ครับอยู่เพราะว่าน้ำมันบ่ได้มาตัวนี้มันจะไหลลวงเลย คือน้ำมันจะลวงเลยนะ
ว่าเที่ยวหน้ามากเลยแก้แล้วเหรอ
เพราะว่ามันน้ำมันจะบ่ได้รอดนะคือน้ำมันจะลวงเลยเดี๋ยวที่มันไหลไปตัน
มันมีจุดพัก
แม่นมันบ่มีหม่องชะลอนะครับมันก็ลวงไปหมดเลย อยู่อยู่อยู่ดอก